พอแล้วขอไปแล้วครับ
ลำดับแรกจะเป็นบริษัทเพชรดำฟู้ด ลำดับแรกจะเป็นบริษัทเพชรดำฟู้ดจำได้แล้วก็ เอ็น เก้าห้า รวมทั้งน้ำอีกห้าร้อยโหลค่ะเรียนเชิญผู้แทนไม่ได้แล้วก็ เอ็น เก้าห้า รวมทั้งน้ำอีกห้าร้อยโหลค่ะโชว์เดี๋ยวถ่ายรูปของบริษัทเพชรดำฟู้ดก่อนนะคะ
มาด้วยกัน
ขออนุญาตนะครับผม แป๊บนึงค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ เรียนเชิญอีกครั้ง เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะขอบคุณค่ะ เรียนเชิญอีกครั้ง มอบน้ำดื่มจำนวน หนึ่งพัน ชุดนะคะ
ยืนอยู่ก่อนลูก
ครับแล้ว
ถ่ายนานๆก็ได้ไม่เป็นไร
เรียนเชิญท่านด้านหน้า ขอนแก่นค่ะมอบน้ำดื่มจำนวน หนึ่งพัน ชุดนะคะ เดี๋ยวของเราก็ยืนอยู่ก่อนค่ะ ยืนอยู่ ขอบคุณค่ะ เอาป้ายมาเลยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าภายใต้สถานการณ์โควิดตอนนี้เราปรับตัวยังไงบ้าง เดี๋ยวถือให้ค่ะ
อ๋อค่ะเราเราก็ปรับตัวตามสถานการณ์ละค่ะแต่ช่วงนี้น่ะก็รู้สึกว่าก็โควิดช่วงนี้น่ะ รู้สึกว่ากระจายเยอะก็ การค้าขายนะคะก็รู้สึกว่าก็ซอฟลงมากค่ะ
มันมีผลกระทบอะไรกับธุรกิจของเราไหม
ก็มีค่ะก็มีผลกระทบตรงที่ว่า ยอดขายของเรามันก็ลดน้อยลงแต่เราก็พยายามให้พนักงานทุกคนน่ะต้องมีงานทำอะไรอย่างนี้แหละค่ะ
เราป้องกันตัวเองกันยังไงบ้างคะ
ก็ป้องกันตัวเองให้ถูกต้องค่ะป้องกันตัวเองแบบ ทุกคนจะเข้ามาโรงงานใช่ไหมคะก็ต้องตรวจ คัดกรองให้มาตรฐานค่ะต้องคัดกรองค่ะ
แล้วการมาช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยล่ะคะเรา
ก็ช่วยเหลือค่ะช่วยเหลือมาตลอดค่ะ
เรามองยังไงคะขนาดเราเองยังได้รับผลกระทบจากโควิดเลยแต่ก็ยังอยากช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
ก็เรามองว่าเออเราต้องช่วยเหลือเราพอเออเราคือเราค้าขายใช่ไหมคะถ้าเรามีโอกาสเราก็ช่วยเหลือสังคมค่ะก็ช่วยมาตลอดค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ครับรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกว่าดีใจมากค่ะที่เราได้มีโอกาสได้มาช่วยเหลือสังคม
อยากให้คุณแม่
เหมือน
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจทุกคนครับชาวกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะก็อยากให้กำลังใจของชาวกาฬสินธุ์ทุกๆคนค่ะให้ปลอดภัยจากโควิด ค่ะ ก็เราถ้าเรามีโอกาสนี้เราก็ช่วยเหลือสังคมถ้าสมมุติว่าทาง ถ้าโควิดยังเป็นอย่างนี้ค่ะทางโรงงานเราก็ ช่วยเหลือค่ะ
อยากให้คุณแม่ประชาสัมพันธ์หน่อยครับตอนตอนนี้ทางผลิตภัณฑ์ของเราได้เข้าเอ่อเขามีจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อแล้วนะครับ
มีแล้วค่ะ ก็มีที่ร้านสะดวกซื้อเอ่อแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็มีค่ะ
ค่ะเป็นการปรับตัว
เป็นการปรับตัวค่ะ แล้วก็สะดวก ลูกค้าที่ต้องการจะซื้อ ไม่เยอะอะไรอย่างนี้ก็เข้าได้เลยค่ะ แถวเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรอย่างนี้ค่ะก็มีจำหน่ายค่ะ ตามห้างต่างๆก็มีค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ อันนี้ต้องคืนพี่ตุ๊กตานะพี่
เดี๋ยวทีมงานพวกไอ้เจษฎาโอ้โหต้องเป็นผ้าที่หนังฝากเขา แจก
แต่ยกเว้นพวกที่อาหารเนี่ยจะให้เรียกร้อง กัน
มาเอาตรงไหนดี ตรงนี้ก็แบบ จับยอดเยี่ยมมากครับบริจาค พี พี อี ก่อนนะครับ